จากคลิปที่สอนทำ transition คลิปนี้นะครับก่อนหน้านี้ผมสอนใน Premiere Pro ไปแล้วนะครับในคลิปนี้ครับจะมาสอนใน After Effects นะครับไปดูกันเลยครับใครสนใจไฟล์เทมเพลตสวยๆแบบนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้หรือกดไปที่หน้าช่องของผมได้เลยครับ ก่อนอื่นก็ให้เพื่อนสร้าง composition มาสักหนึ่ง comp นะก็ตามใจชอบของเพื่อนๆเลยนะแต่ผมจะสร้างที่ โฟร์ เค นะแล้วก็ตรง duration ครับอาจจะสักประมาณ ห้าจุดศูนย์ ก็ได้นะแล้วก็กดโอเคพอได้ comp มาหนึ่ง comp แล้วนะก็ให้เพื่อนมาที่ตรงนี้ครับ rectangle tool นะกดไปเลยแล้วก็เลือกคำว่า rectangle tool นะให้เพื่อนมาเลือกตรง fill นะครับเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะ linear gradient นะกดไปเลยกดโอเคแล้วก็ stroke นะครับให้เพื่อนมาปิดนะจิ้มที่ stroke แล้วก็กด none กดโอเคแล้วก็ตรงสีนะครับให้เพื่อนทำการเปลี่ยนสีก็ได้นะอ่าเพื่อนๆอยากจะได้สีอะไรเนี่ยก็เปลี่ยนตามใจชอบได้เลยนะผมอาจจะเอาสีตัวนี้แล้วกันแล้วก็อีกสีนึงเนี่ยเวลาจะเปลี่ยนสีเนี่ยกดจิ้มที่กระปุกสีตรงนี้นะกดจิ้มไปก่อนแล้วก็มาเลือกสีเอาอาจจะเป็นประมาณนี้กดโอเคแล้วก็ให้เพื่อนทำการ double click ตรง rectangle tool นะมันก็จะทำการสร้าง shape ให้เราแบบนี้ shape ตัวที่มันสร้างให้เราเนี่ยมันก็จะพอดีกับ comp เราพอดีอย่างนี้นะแล้วก็ให้เพื่อนทำการดึงสีอ่าจัดตำแหน่งสีอ่ะเออหรืออาจจะเปลี่ยนสีใหม่ก็ได้นะผมอาจจะจัดสีอีกนิดนึงอ่ะไปประมาณนี้แล้วกันตัวอย่างแล้วกันนะเออสีก็ไว้ประมาณนี้อ่ะโอเคพอได้แบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมให้เพื่อนมาที่ shape layer ของเราเนี่ยเปิดตรง content rectangle หนึ่งนะแล้วก็เปิดตรง rectangle path นะเปิดลงมาให้เพื่อนทำการคลิกขวาตรง rectangle path นะแล้วก็เลือกคำว่า convert นะมันก็จะแปลงไอ shape ของเราเนี่ยเป็นแบบเป็น path อ่ะเออแล้วก็ให้เพื่อนกดตรงคำว่า path นะแล้วมันก็จะมีจุดจุดสี่จุดอย่างเงี้ยให้เพื่อนทำการซูมเข้าซูมออกอย่างงี้กันนะซูมให้มันแบบเออให้มันเห็นจุดอย่างงี้นะแล้วให้เพื่อนทำการลากคุมด้านล่างนะลากคุมจุดด้านล่างแล้วก็ให้เพื่อนทำการกด shift ค้างแล้วก็ลูกศรซ้ายมือนะอย่างเงี้ยนี่มันจะทำให้ตัว shape เนี่ยมันเฉียงเฉียงอย่างงี้เพื่อนๆอยากได้เฉียงขนาดไหนเนี่ยอย่างที่คลิปเขาสอนอะอยากได้เฉียงขนาดไหนเนี่ยเพื่อนๆจัดไปเลยอยากได้เฉียงมากเฉียงน้อยยังไงเนี่ยอ่าแต่ผมจะเอาสักเฉียงพอประมาณสักประมาณนี้แล้วกันอ่ะประมาณนี้ก็ได้อ่ะพอได้อย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนทำการลากจุดอีกสองจุดขวามืออย่างนี้เราจะลากไอ้จุดสองจุดขวามืออย่างนี้เนี่ยเพื่อที่เราจะปิดให้ตัว shape เนี่ยเต็มหน้าจอของเรากดลากจุดสองจุดอย่างนี้นะแล้วก็กด shift ค้างแล้วก็ลูกศรขวามือดึงไปให้ตัวนี้เนี่ยมันเต็มด้านล่างปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าแล้วก็กดลูกศรขวามือให้มันแบบเออเนี่ยเลื่อนให้มันสุดพอดีอะไรอย่างนี้นะพอได้แบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนเลื่อนเส้น playhead เนี่ยมาไว้ที่สิบเฟรมนะแล้วก็กดที่ตัว shape layer กดตัว P ที่คีย์บอร์ดแล้วก็กดตรงนาฬิกาจับเวลาตัวนี้กดตรงที่สิบเฟรมนะไอตัวสิบเฟรมเนี่ยมันเต็มหน้าจออย่างนี้นะ shape ของเราแล้วก็เลื่อนเส้น playhead เนี่ยไปไว้ที่เฟรมแรกแล้วก็ทำการเลื่อนเลื่อนแกน x นะไปขวามืออ่าเลื่อนแกน x ไปขวามือถ้าเกิดมันเลื่อนช้าเนี่ยเพื่อนๆกด shift ค้างแล้วก็ทำการเลื่อนอย่างนี้อ่ามันจะเลื่อนแบบเร็วๆอ่าเอาให้ออกนอกจอพอดีแบบนี้นะเนี่ยครับพอดีแบบนี้แล้วก็เลื่อนเส้น playhead เนี่ยไปไว้ที่ยี่สิบเฟรมแบบนี้แล้วก็ทำการเลื่อนไปทางซ้ายมือเอาให้ออกนอกจออย่างนี้นะให้แบบพอดีอ่ะเออให้มันพอดีอย่างเงี้ยนี่ครับพอดีเป๊ะแล้วก็เอาเส้น playhead เนี่ยมาไว้หลังจุด keyframe สุดท้ายสักประมาณไหนก็ได้นะแล้วกดตัว N ปุ๊บอ่ามันก็จะเลือกช่วงแค่นี้เราก็ลอง play ดู ฟึบ อ่า ตอนนี้มันก็ยัง play แบบปกตินะ ทำการลากคุม keyframe ทั้งหมด กด เอฟ เก้า อ่า เพื่อเปลี่ยน keyframe เนี่ยให้มันแบบดู smooth ขึ้น แล้วก็มาปรับกราฟตรงนี้ กราฟของใครเนี่ย ถ้าเกิดเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะ ให้เพื่อนทำการคลิกขวา แล้วก็เลือกคำว่า edit speed graph ให้มันเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ แล้วเรากดบวกลบที่คีย์บอร์ดเนี่ยซูมกราฟมันขึ้นมา แล้วทำการลากจุดกึ่งกลางคู่กันอย่างเงี้ย ลากไอ้ตัวคู่กันอย่างงี้นะ ลากอย่างงี้ปุ๊บ แล้วมันจะมีเส้นออกมาเนี่ย ให้เพื่อนลากเส้นซ้ายมือเนี่ยไปทางซ้าย เส้นขวามือตรงนี้เนี่ยไปทางขวา ให้กราฟมันเป็นแบบพุ่งแหลมอย่างงี้นะ แล้วก็ฟึบฟึบอย่างงี้ อ่า กลับไปหน้าปกติ ลอง play ดูมันก็จะเป็นประมาณนี้ อ่า เห็นไหมมันจะนุ่มนวลสวยงามอย่างนี้ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนกดที่ Shape Layer หนึ่งนี่แหละ แล้วกด Ctrl D ที่คีย์บอร์ดเพื่อ Duplicate ขึ้นมา แล้วกดที่ Shape Layer หนึ่ง นะ กดตัว T ที่คีย์บอร์ด เปลี่ยนจาก Opacity ตรงร้อยหนึ่งเนี่ยให้เป็น ห้าสิบ ปุ๊บ แล้วเลื่อนไอ Layer หนึ่งของเราเนี่ยเลื่อนไปทางขวามืออย่างนี้หนึ่งเฟรม แล้วก็กดที่ Shape Layer หนึ่งอีกหนึ่งที แล้วก็กด Ctrl D อีกหนึ่งที แล้วก็เลื่อนไอ Shape Layer หนึ่งเนี่ยไอตัวนี้เนี่ยเออเลื่อนไปทางขวาอีกหนึ่งที เวลา play เนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ฟึบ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 เห็นไหมมันจะมีจางๆอย่างของเขาเลยเหมือนเดะเลยอ่าแล้วเรากดออกจาก layer ทั้งหมดนะ สมมุติเลือก layer อยู่ตรงไหนก็ช่างเรากดออก แล้วกดตัว U ที่คีย์บอร์ดอ่าเราจะเห็น keyframe ทั้งหมดใช่ไหมให้เพื่อนเอาเส้นเพจเนี่ยไว้ที่ keyframe สุดท้ายแล้วกดตัว N แล้วทำการคลิกขวาตรงนี้ เลือกคำว่า Trim Comp to Work Area ไอ้ comp ตัวนี้เนี่ยมันก็จะพอดีกับตัว transition ของเราแล้ว อันนี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว transition ของเรา แล้วเราก็จะมาลองใส่ดูมาใน comp ตัวนี้ผมสร้างเอาไว้แล้วตัว test แล้วก็ลาก composition ที่เป็น transition ของเราเนี่ยมาลองวางดู นี่ตัวนี้ตัว transition ของเรา ผมก็จะมาวางตรงรอยต่อของทั้ง สอง คลิปแบบนี้ เห็นไหมอ่า ลองกด play ดู มันก็จะเป็นประมาณนี้ อ่า ปรับ full play อ่ารอให้มันคำนวณแป๊บหนึ่งนะทีแรก นี่ มาละอ่าเราก็ไปใส่ sound effect เอานะ พวกนี้นี่เห็นไหมเหมือนเป๊ะ ใครจะ Export ไปเป็นแบบ template หรือจะเป็น เอ็ม โอ วี ก็ได้นะ เอ็ม โอ วี ก็ง่ายก็ไปลากวางใส่ใน Premiere Pro ง่ายๆเลย เพื่อนๆก็ Export ไปผมเคยมีคลิปสอน Export แบบไม่มีพื้นหลังไปแล้วนะ เพื่อนๆลองไปย้อนดูคลิปเก่าๆของผมได้อ่าสำหรับ Transition ตัวนี้ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะ หวังว่าเพื่อนๆน่าจะชอบคลิปนี้แล้วกันนะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ใครสนใจไฟล์เทมเพลตสวยๆแบบนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้หรือกดไปที่หน้าช่องของผมได้เลยครับ